สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากเมืองบริสเบน รัฐควีนแลนด์ ประเทศออสเตรเลียจ้า มื้อนี้สิพากันเดินทางไปเที่ยวชมดอกทานตะวันอยู่นอกเมือง สิให้เห็นบรรยากาศการเดินทางไปนำเนาะจ้า อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเด้อค่ะ ที่สิออกไปชนบทของเมืองควีนแลนด์ บ่ทันได้เคยไปจักเทื่อ อากาศบ่เป็นใจดอกจ้า แต่ว่าได้นัดกันไว้แล้วว่าสิไป ก็เลยออกเดินทางเลยจ้า เขาบอกว่ามื้อนี้มีฝน ไปเบิ่งทางหน้าดูว่ามันจะมีฝนคือเขาว่าบ่
เขาจะให้คนออกมาอยู่ข้างนอก
พื้นที่มันเหลือหลาย
ทุ่มหนึ่งเงียบเลย
นี่ออกมาเที่ยวบ้านนอกของแท้เลยนี่
โอ้ ทุ่มหนึ่งมันเงียบ แต่ว่าคุณโจแล้ว
ขับเร็วเลยนะ แต่คนขับรถไปเยอะนะ
โอ้ งัววัวบาท
วัวแดง
เออ ตัวละหมื่นกว่าบาทตัวละหมื่น อันนี้มันเป็นบ้านนอกเขาเลยเนาะ เบิ่งเฮือนนี่แบบหลังคาหลังนี้ แต่ว่าเขาเจ้ามันบ่เป็นตาอยู่ ถ้าเป็นบ้านนอกอีกก็ได้
เอากับบ้านนอก
เขาไม่ได้เข้าเมืองอยู่แล้วไง
อันนี้คือบ้านนอกค่ะ ที่เรามานี่คือเรามาเที่ยวบ้านนอก
อยู่แถวนี้
ค่ะ
เขาสิอยู่ได้
มีแมคโดนัลด์นะครับแถวนี้ครับ มีอะไรนะครับ มี
ร้านอาหารไทยก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะเนาะ
มี แต่ว่ามันสิมี
อาจจะอยู่ไกล
คนมันก็อยู่ทั่วไป ถ้าขนาดเขาไปเกาะอันนั้น เขายังมีร้านอาหารไทยเนาะ ที่เขาไปเที่ยวเกาะไอ้ตรงนั้นน่ะลูก
มีอยู่แล้ว
ไอ้ที่ว่าไอ้ที่นั่งเครื่องบินไปกับ
แวะซื้อมาตัวมาลูก <laughs> เอาไปลงฟาร์มลูกเนี่ย
โอ้ แต่เลือดตัวสั่นใส่เสื้อพร้อมนะ
กำลังมองหาห้องน้ำกับจุดพักรถกันอยู่จ้า
ไม่มีที่เข้า โอ้ย ไม่ได้แล้วนะ เป็นจุดพักรถแล้ว อันนี้ไม่ใช่แล้ว
ไอ้ปั๊มน้ำมันนี่
ไปตามหาแมคโดนัลด์ก็เข้าได้แล้วลูก มีแมคโดนัลด์ก็เข้าแถวนั้น
ยากเหรอเข้า
ปั๊มน้ำมันนี่สวนเขาเลย โอ้
สวยจังเลย
โอ้ ยังมีจับความเร็วเสืออยู่
เป็นที่พักรถเหรอ แต่ว่าขวามือ อ๋อ ที่แข่งรถ นี่ไง
นั่งจักรยานนะ
มองนอนจิ
มันเขียวมันสวยจริง
แล้วไปได้นอกเอา
สวยมากเลย ยอดเขา หมอกตรงยอดเขา
บ่
สวยสวย การเดินทางออกมานอกเมืองนี่ก็ต้องเตรียมพร้อมเด้อจ้านี่ ถ้ารถบ่ดีก็บ่สามารถจะเสี่ยงขับรถออกมาดอก เช็คสภาพรถให้ดีๆ แล้วก็เติมน้ำมันให้เต็มถังไว้จ้า เพราะว่าเฮามานี่ เดินทางมานี่บ่ทันได้เห็นปั๊มน้ำมันปานใด ตอนนี้กำลังมองหาห้องน้ำกับจุดพักรถจ้า ก็ชมวิวสวยๆ ไปนำก่อน ถ้ามันออกมาหน้าฝนต้นไม้กับหญ้าคือสิเขียวงามอยู่ดอกจ้านี่
ตัดเกี่ยวเขาออกให้ไหม
แม่นครับ
ออกเที่ยงแล้ว
แม่น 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 สีแบบเดียวเลยลุง โอ้ ฟาร์มเนาะ
ก็พากันตื่นเต้นอยู่ละจ้า เพราะว่าเป็นคนบ้านนอก มาอยู่เมืองนอกก็บ่ค่อยได้ไปไส ทำงานวันหยุดอาทิตย์ละครั้ง ก็อาจจะบ่ได้ไปไสไกลๆ เพราะว่าเดินทางไกลมันก็ค่ำแล้วจ้า กลับบ้านก็ค่ำแล้ว ก็เลยใช้เวลาให้คุ้มที่สุดก็คือไปไกลๆ จ้า
พื้นที่มันหลาย เขาเลยเฮ็ดได้ พุทราไว้ให้งัวกิน โอ้ ลุง มึงยังอุดมสมบูรณ์แฮงข้างนี่ ของแท้อยู่นี่ ด้านที่ละ นี่นะ
ด้าน
มีทาง ว่าอยู่นี่บ่ค่อยมีด่าน บ่มีด่านซ้ำ
มันจะเป็นพวกแบบแอบอยู่ข้างรถวิ่งขับตามออก
โอ้ คือเป็นสีจังซี่เนาะ โอ้ จอดไป เราอยู่ไกลมานี่ จะเตะบอลดีเถอะวะ งานไหม
ฟังนี่ติดยาวเลย
ขับไปที่ด้านซ้ายขวาหรือเปล่า
อยู่ไกลเนาะ
นี่เป็นครั้งแรกเด้อจ้าที่ได้มีโอกาสมาเที่ยวพร้อมกัน คนบ้านเดียวกันจ้า มาทำงานอยู่เมืองบริสเบนนำกันนี่ล่ะ อาศัยว่ามีโอกาสได้ออกมาเที่ยวนำกันพร้อมกันพอดีเลยจ้า
จังซี่นะเว้ย บ่แม่นมันจะค่อยเห็น คล้ายๆ คือยังอยู่ใกล้คนนั่น บ่มีแต่หญ้า
ใช่บ่ บอกว่า 2 กิโล กูบ่เห็น
บ่เห็นต้นไม้ต้นไหนจังซั่นเลย
2 กิโลอยู่ไกล
ไม่ใช่
เอ้ย นั่นเลย
บอกว่ามันขับรถขับ ห้องน้ำอยู่ขวาซ้าย
ดีกว่า
ห้องน้ำนี่เลย มีห้องน้ำให้
ขี้ไล่ครับว่านี่
โอ้ยห้องน้ำบ่มีให้
ปั๊มก็บ่มี
แคมปิ้งตัวนี้
ธรรมชาติ
ใส่มันสำปะหลังลงไป ฝรั่งมันเฮ็ดหญ้าเลี้ยงปลูกแต่หญ้าลงนามันเฮ็ดแบบในหนังเลยนะ อยู่จังซี่โอเคอยู่ไปอยู่นี่มันเพราะว่ามันหมู่หลาย แล่นเร็วหลายแถวๆนี่ใกล้วะ
สวยมาก
ยังมีหม่อง ใช่คือ
เน็ตผมตัดไปแล้วนะ แต่ว่า GPS มา
คือสิบ่มีหรอกเพราะว่าเน็ตที่บ่มีเน็ตบ่มีบ่
มีอยู่ถ้าเป็นในเทลสตา เทลสตา
โอ้ส่งเข้าท่าไปตรงนี้ แต่ว่าขี่รถมามีหม่องนี้ละงามบ่หมู่
อ๋อนู่นไงถึงแล้ว นี่เลี้ยวแล้ว
ปลูกมันเนาะ คือว่างามมัน ถั่วเหลืองเนาะลุงเนาะ ดินจังซี่นี่ใส่ถั่วเหลืองเข้าไป
โอ้ ประเทศนี้นี่คือตัวใหญ่
บ้านพี่แก๊ปติล่ะ
กูก็ลอง
เข้าไปอีกเป็นกิโลก็สิฮอด
มันก็ต้องสั่นแล้ว ผมต้องไปเข้าใจว่ามันอยู่ติดท่าทาง นี่รถไฟมาฮอดบ่ล่ะ
ไม่อะ ต้องนั่งรถไฟความเร็วสูง
เริ่มตรงนี้รถนำทาง
นี่ไง
ตอนนี้ได้เบิ่งใน Google GPS เพิ่นก็บอกว่ามาถึงแล้วจ้า เดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่งว่ามันแม่นสถานที่ที่เฮาสิมาบ่ เพราะว่ามันอยู่นอกเมืองเหลือเกิน
ตายแล้ว
200
คิดว่าคือสิแม่นอยู่ดอก จุดหมายปลายทางอยู่ตรงนี้ล่ะจ้า
ว่าหลังคาหลังนี้
เห็นภูเขาอยู่ไกลๆ
ของเก่าเลย
นี่อะไรคะ
อันนี้เขาเจ้า
หญ้าติ
อันนี้เขาปลูกไอ้
เขาปลูกหญ้าเหรอ
หญ้า
แล้ว
หญ้าเลี้ยงวัว
เต็มเลย
ไม่มีดอกไม้
เออ
ฮะ ดอกไม้อยู่ข้างหลัง เราต้องเดินเข้าไป เห็นคนอะเต็มเลย
เออ
คนมาเห็นมีแค่ฟลาเวอร์ที่ว่างอยู่
เออ ให้รถออกไป
ใช่ครับ
หืม
ใช่ พวกรถเมล์ไอ้พวกอะ
เอาเลยกันโน่นลุง
เออ
โน่นเนี่ย
มาถึงแล้วจ้า ใช้เวลาเดินทางกะชั่วโมงกว่าๆ ระยะเวลาการเดินทางกะยาวนานจักหน่อย 93 กิโลเมตร กว่าจะถึงสวนทานตะวันนี่ ออกมาทางนอกชนบทของออสเตรเลีย ตรงรัฐควีนแลนด์นี่จะบ่มีอินเทอร์เน็ตปานใดเด้อจ้านี่ อินเทอร์เน็ตตัดไปแล้วเรียบร้อยจ้า ผึ้งกับดอกไม้เป็นของคู่กันเนาะ เบิ่งดีๆ เด้อทุกคน ระวังผึ้งต่อยเด้อนี่ ดอกไม้งามงาม คันมันมาตอนแดดออกนี่ คือจั่งสิเงยหน้ารับแดดพู้นละดอกทานตะวัน อันนี้น้องเขาก้มหน้าแหมจ้า เพราะว่ามื้อนี้บ่มีแดด ทานตะวันสวยมากเลยค่ะ ภูเขาด้านหลังก็สวยจ้า ต่างคนต่างเพลิดเพลินกับการถ่ายรูปกับดอกไม้กับภูเขา มารอบนี้มันบานใกล้จะโรยแล้วจ้านี่ จากการสังเกตเบิ่งแล้วนี่ เขาจะบานบ่พร้อมกันทุกแปลงจ้า เขาจะเป็นงวดๆ ไป เจ้าของฟาร์มเพิ่นบอกว่ามันใกล้จะโรยแล้วจ้า ประกอบกับมื้อนี้มันบ่มีแดด น้องเขาก็เลยก้มหน้า ทางสวนเขาก็เลยลดราคาให้ค่าเข้าชมปกติ 15 เหรียญต่อคน เขาก็เลยลดเหลือผู้ละ 10 เหรียญต่อคนจ้า มื้อนี้โชคดีจ้า แต่กะบ่มีแดด แต่ดอกไม้ก็ยังสวยอยู่จ้า ดอกทานตะวันนี่ทางสวนเพิ่นอนุญาตให้เฮาตัดได้คนละห้าดอกเด้อจ้า เฮาจะเอากลับบ้านก็ได้ หรือว่าตัดแล้วก็ถ่ายรูปซื่อๆ แต่ว่าอันนี้ว่าจะบ่ตัดเอาทั้งหมดทุกคนดอก เพราะว่ามันสวยแล้วจ้ะ ให้มันอยู่กับต้นมันนี่แหละ
โอ้ มันได้เป็นช่อเลยว่ะ
เอาครับ คนละห้าดอกครับ ครับผม เอา ประมาณข้อศอกค่ะ จ้า นี่แหละเจ้าของตัวจริง เจ้าของตัวจริงเสียงจริงก็คือผึ้งนี่แหละค่ะ สรุปแล้วเฮามากันสี่คน ก็เลยตัดเอาแค่ 10 ดอกจ้า เพราะว่าอยากให้มันงามๆ อยู่กับต้นนี่ล่ะ ก็เลยบ่ตัด สวยมาก บรรยากาศดีบ่จ้า ชนบทบ้านนอกออสเตรเลีย ของรัฐควีนแลนด์จ้า เจ้าของสวนเขาแนะนำว่าอีกประมาณจัก 6-7 อาทิตย์กลับมาใหม่จ้า เพราะว่าอีกแปลงหนึ่งกำลังจะบาน จะสวยกว่านี้ ถ้ามีโอกาสจะกลับมาอีกรอบหนึ่งอยู่จ้า
อ้วน
ไป รองเท้าสูงหนักแล้วรองเท้า
แต่ว่ามันงามในแถวนี้ลุง
บ๊ายบายนะคะ ไม่มีแดด แต่ก็ยังสวยอยู่
เดี๋ยวเราไปเซ็ตอยู่อินทราครับ
ไม่มีแดดแต่มันก็สวยอยู่
ถือว่าบ่ได้
ผสมเอาได้สุด ดินภูเขาเนาะ ดินใต้ภูเขา ดินตีนภูนี่สุดยอดเลยครับ
เขาก็ต้องปลูกเป็นรุ่นๆ เนาะ
แถวนี้คืองามแต่ว่าเฮ็ด
แต่ว่าถ้าหน้าร้อนจริงๆ เนี่ย มันก็ยังไม่มี ร้อน ถ้าร้อน
มันบ่มีแล้วก็มี
ร้อน
ไม่ มากๆ เขาก็สิเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วเปลี่ยนไปเรื่องอื่นบัด
นี่อย่าลืมว่ามันถ้าจังหวะมันร้อนน่ะ
ฮ้อนเป็นตาซัง
ติดดินดำบ่ต้องห่วง
ตอนนี้ก็ออกมาจากสวนดอกทานตะวันกันเรียบร้อยแล้วจ้า กำลังจะเดินทางกลับเข้าในตัวเมือง สะออนวิวภูเขาตรงนั้นหาย โอ้ย สวยงามจ้า คนบ้านนอกมาเที่ยวบ้านนอกจ้ะนี่ เห็นอีหยังก็ตื่นตาตื่นใจไปหมด
ลงนาเป็นหม่องเก็บของเก็บของ ที่พักอยู่นั่นอยู่หม่องนี้นะ พักอยู่
แถวนี้ก็ต้องมีปลูกอ้อยปลูกอะไรด้วยแหละ เสียดายอากาศบ่เป็นใจจ้า มื้อนี้คันมันมีแดดก็จะไปแวะฟาร์มอูฐฟาร์มม้าเพิ่นอยู่ข้างๆ กันนี่ล่ะ เห็นเขาว่าจั่งซั้นนะ เบิ่งจากไอ้ Google จ้ะ จากเว็บไซต์ ตั้งใจว่าจะไปแวะอยู่ แต่บังเอิญว่ามื้อนี้มันฝนตกจ้ะ มันเฮ็ดให้เปียกชื้น ย้านแบบว่าเข้าไปในฟาร์มแล้วกลิ่นบ่พึงประสงค์ ก็เลยบ่พากันแวะจ้า ไว้โอกาสหน้าจั่งจะแวะเข้าไปชมเมืองเล็กๆ ของเขา เดินทางกลับบ้านกันจ้า แต่ว่าก็ต้องไปหาแวะเข้าห้องน้ำก่อน ทำความสะอาดพื้นรองเท้าก่อนจ้า เพราะว่าดินเหนียวเหนียว เข้าไปในฟาร์มเขาอะติดรองเท้าเต็มไปหมดเลยจ้านี่
เอาเลย หาเลยครับ
เป็นจั่งใดคะทุกคน บรรยากาศชนบทของต่างประเทศ เหมือนเมืองไทยเฮาบ่จ้า
วิลโลแบงค์ ที่มันรับสมัครเชฟสปอนเซอร์ ไอ้มันมีคนไทยมาอยู่ ก็ปลาย ปลาย ปลาย คนไทยเขาอยู่นี่คนหนึ่ง ปีที่แล้วเนี่ย รับสมัคร
ตอนนี้กำลังเดินทางเข้าในเมืองเพื่อจะกลับบ้านกันจ้า ถ้ามีโอกาสภายภาคหน้าก็อาจจะกลับมาอีกก็ได้ บ้านนอกของแท้
วิลโลแบงค์
ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ